เนื่องในโอกาสนะคะที่ฝนเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ไม่ตกอากาศแปรปรวนแบบนี้เล่นเพลงนี้เรียกฝนซะเลยดีกว่า
นิดนึงนิดนึงนะคะ นี่ไม่คิดว่าเป็นเพลงนะคะคิดว่าเป็นการแห่นางแมวมากกว่านะคะโอ้
แห่นางแมวแบบรุ่นใหม่ไงคุณ
ก็ส่งความสุขให้คุณผู้ฟังตอนเช้านะคะกับเพลงนี้งานจาก เสกโลโซนะคะกับ ฝนตกที่หน้าต่าง
วันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมหนอเธอ เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว สองเรายังได้เจอเธอ ส่งยิ้มมา
นั่งอยู่คนเดียว เลี้ยวมองที่หน้าต่างหากมีเธอเคียงข้างก็คงจะสุขใจ เธอคงไม่รู้ว่าฉันนั้นยังไม่มีใคร
หากเป็นเธอก็คงจะเข้าที เธออาจมีใครคนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ เธออาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้ก็ยังสงสัย ยังอยากจะรู้ หวังแค่เพียงเธอ มีใจให้สักหน่อย เฝ้าแต่รอคอยเพียงเธอบอกรักมา
สุขใจยิ่งนักที่ฉันได้เพียงแค่มองตากับเธอก็สุขสุดหัวใจ
ก็สุขสุดหัวใจ ก็สุขสุดหัวใจ เย้ สองสาวนะคะเล่นกีตาร์กันเองกองกองแกงแกงกันไป
ค่ะ แหมนะคะถึงแม้ว่าจะไม่มีคุณผู้ชายอยู่เราก็ทำได้นะ
เราทำได้ค่ะเราต้องอยู่ได้โดยไม่มีผู้ชาย
เราสตรองแน่นอนนะคะแต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้นะคะชั่วโมงของ E-D-S Good Happening ยังมีสิ่งดีๆรออยู่นะคะอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะ